แล้วก็เอามาเข้าที่ประชุมในวาระ2วาระ3นะคุณภาคภูมิ
ครับ
กฎหมายนี้นี่ก็รู้สึกจะมีคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ
อือฮึ
พิจารณานะครับ
ครับ
แล้วก็ บุคคลที่เราจะคุยด้วยนะก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสส10สมัยของนครศรีธรรมราชเป็นรองประธานวิป แล้วก็ในกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้นี่ท่านเป็นประธานที่ปรึกษากรรมาธิการ
อ๋อครับเรากำลังพูดถึงท่านอาจารย์ชินวรบุญเกียรตินะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ชินวรครับ
สวัสดีครับคุณชินวรครับ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณภาคภูมิและก็
ท่านผู้ฟัง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับ
ครับอือฮึ
คุณชินวรอาจจะมีเวลาจำกัดนะเดี๋ยวทราบว่าประชุมกันอยู่ทีนี้นี่ ลอง <coughs> ทบทวนให้ฟังนิดหนึ่งกฎหมายนี้ กี่เดือนแล้วแล้วมีใครเสนอบ้างแล้วก็เป็นมายังไงครับ
ครับก็พระราชบัญญัติ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่พศนี่นะครับ ก็เป็นกฎหมายที่ไปแก้ไขเพิ่มเติม กฎหมายเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาพศ 2560 นะครับ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆกองทุนนี้เนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี 2538 นะครับโดยท่านชวนหลีกภัยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกฎหมายฉบับแรกเมื่อปี 2540 นะครับ
อืม
ก็ให้มีการกู้ยืมเงินโดยตั้ง เงินจากงบประมาณเนี่ย 4,000 ล้านนะครับ ในขณะนี้เนี่ยก็มีเงินทั้งหมด 675,000 ล้านนะครับ เรามีผู้กู้ไปแล้วเนี่ย
อืม
ประมาณ 6,705,000 คนเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วก็ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีปัญหาในเรื่องของการ ไม่ได้ชำระหนี้ตามกำหนดเวลาเนี่ยนะครับเป็นจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น
ฮะ ใช่
ถึงจำนวน 2 ล้านคนนะครับ
อืม
เรามีลูกหนี้ที่ดีก็ประมาณ 3 ล้านคนนะครับ แล้วก็ลูกหนี้ที่กำลังอยู่ระหว่างการพักชำระหนี้อีกประมาณ 1 ล้านคนนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ย ในช่วงนั้นสภาก็ได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ
ครับ
เพื่อศึกษาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเงินกองทุนกู้ยืม นะครับโดยมีผมได้รับเลือกเป็นประธานคณะกรรมาธิการนะครับ
อืม
ก็ทำการศึกษาไปประมาณ 6 เดือนนะไปรับฟังความคิดเห็นไปถาม
อืม
ถึงความมีปัญหาของนักเรียนโดยเฉพาะประเด็นหลักที่ได้รับทราบก็คือว่าพรบปี 2560 นี่นะครับ ได้ไปเพิ่ม ดอกเบี้ยนะครับ สำหรับผู้ที่เรียนจบแล้ว 2 ปีนี่นะครับ
ครับ
จาก1% เดิมสมัยท่านชวนนะครับมาเป็น7.5% แล้วก็มีการแก้ไขเบี้ยปรับนะครับ
อืม
จาก1% เดิมมาเป็น18%นะครับ
ครับ
แล้วก็มีกระบวนการในการติดตามหนี้เพราะมันพอดีก็คือเข้าจังหวะที่ครบระยะเวลาพอดีนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าเป้าหมายของกองทุนหมุนเวียนเนี่ยเวลาตั้งงบประมาณแล้วเนี่ยเขาคาดว่า13 ปีเราจะมีทุนหมุนเวียนเพียงพอที่จะหมุนกลับมา ให้กับนักเรียนได้กู้แต่ว่าประเทศไทยนี่ต้องใช้เวลา
อ๋อ
20 ปีนะ
ครับ
จึงหมุนกลับมาเมื่อปี 2562 เนี่ยนะครับ
อ่าอ่า
ก็มีเงินหมุนกลับมาประมาณ 30,000 ล้าน
อืม
ก็ให้นักเรียนนักศึกษาส่งมอบโอกาสให้กับรุ่นน้องเนี่ยได้ถึงปีหนึ่งประมาณ 400,000 คนนะครับ 30,000 ล้านนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ยังมีปัญหาในเรื่องของการฟ้องร้องการพักชำระหนี้นะฮะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการที่ เรียกว่าไม่ทันต่อบริบทการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยนะครับ จึงได้มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้เนี่ยแก้ไขไป สาระสำคัญเนี่ย4ประเด็นหลักๆครับ คือประเด็นแรกก็คือไปแก้ไขในเรื่องของการที่จะ การขยายโอกาสให้เข้าถึงเงินกองทุนกู้ยืมนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อันนี้ทานโทษอันนี้หมายถึงกฎหมายที่กำลังเสนอกันอยู่นี้ใช่ไหม
ที่กำลังเสนอกันอยู่ครับที่กำลังเสนอกันอยู่ครับแล้วก็คำว่าเพิ่มมากขึ้นก็คือว่าให้
ครับครับ อืม
ผู้ที่เรียนทางด้านวิชาชีพนะฮะหรือหลักสูตรระยะสั้นระยะยาว reskill upskill เนี่ยนะเป็นการศึกษาแบบโลกยุคใหม่นี่นะครับ
อืม
สามารถกู้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมให้กับนักเรียนที่ เลือกวิชาสาขาที่กู้ยืมเรียนที่สอดคล้องกับอาชีพในอนาคต นะครับหรือ ขยายในเรื่องของการที่นักเรียนเรียนดีนี่นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนหนี้นี่เป็นทุนได้นะครับ
อืม ครับครับ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยก็ การอภิปรายใน มาตราต่างๆนี่ก็ผ่านมาด้วยดีนะฮะประเด็นที่ผมพูดถึงรวมทั้งประเด็นที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ อ๋อ
ขณะนี้ก็อยู่ในประเด็นหลักเลยของกฎหมายฉบับนี้คือมาตรา 44 นี่นะครับเรื่องการกำหนดดอกเบี้ย
อ่า
และการกำหนดเบี้ยปรับนะครับ ซึ่งร่างของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเสนอเข้ามาเนี่ยก็ ให้กำหนดดอกเบี้ยไว้ที่ร้อยละ 2 ส่วนพระ
ร้อยละ 2 เหรออืม
นะฮะส่วนร่างของผมก็เสนอร่างในนามพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เหลือร้อยละ 1นะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าพอไปพิจารณาในชั้นกรรมาธิการเนี่ยนะครับ ก็มีเสียงของกรรมาธิการเสียงข้างมากนี่กลับไปในเหลือร้อยละ 0.25 1สลึงนะครับแล้วก็ตัดเบี้ยปรับออกไปนะครับ
อืม ครับ
จึงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากพอสมควรในเชิงหลักการ
ครับ
เนี่ยมีกลุ่ม เป็น สองความคิดใหญ่ๆนะครับ
อืม
ก็กลุ่มหนึ่งก็คิดว่าเนื่องจากว่าเงินกองทุนก้อนนี้เนี่ยเป็นเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
ครับ
ไม่ใช่ให้ฟรีเหมือนเรียนฟรี15 ปี
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกองทุนกู้ยืมเป็นกองทุนหมุนเวียนก็ควรที่จะคิดดอกเบี้ยเพื่อรักษาระบบวินัยทางการเงินการคลัง
ฮะ
และก็เพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการรักษามูลค่าของกองทุนเพราะอัตราเงินเฟ้อนี่เพิ่มมากขึ้น
อืม
ถ้าเราไม่เก็บดอกเบี้ยหรือไม่มี จำนวนเงินที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับ เอาแต่เฉพาะเงินหมุนเวียนอย่างเดียวเนี่ย
ฮะ
ก็จะทำให้มูลค่าเนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็เบี้ยปรับก็ควรที่จะมีบ้างเพื่อที่ต้องการจะให้ คนที่ส่งมาดีตลอดนะครับ3 ล้านกว่าคนที่ผมพูดถึงนะครับ
ครับ
ครับ
เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาก็ยินดีที่จะคืนเพื่อส่งโอกาสให้กับรุ่นน้องต่อไปนะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่า นี่เป็นการลงทุนทางการศึกษาไม่ควรที่จะมีดอกเบี้ยไม่ควรที่จะมีเบี้ยปรับ
ฮะ
เนี่ยมาตรานี้ถกเถียงกันมายาวมากและเกือบ 2-3 ชั่วโมงแล้วครับ
โอ้โห
ในวันนี้ครับ
ทั้งหมดกี่มาตรากฎหมายนี้
ทั้งหมดก็27มาตราครับตอนนี้ก็กำลังถึงมาตราที่17นะครับแก้ไขมาตรา
อ๋อ
อือฮึ
44ตามที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับ
อ๋อ อืม
อืม
ทีนี้ถ้าผ่านมาตรานี้แล้วเนี่ยนะครับก็มาตราอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีประเด็นอะไรมากเป็นประเด็นว่าถ้าแก้ตามนี้ได้ก็ จะต้องดำเนินการในเรื่องของการไปแก้ไขปัญหา ในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับที่จะให้อำนาจคณะกรรมการเนี่ย ไปดูแลว่า ผู้ที่กำลังเป็นหนี้อยู่ในขณะนี้เนี่ยจะมาปรับโครงสร้างหนี้ตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายใหม่อย่างไงนะครับ
ครับ
แล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของอำนาจหน้าที่ ของคณะกรรมการเนี่ยครับของคณะกรรมการเรื่องกองทุนกู้ยืมนะครับ
อืมอืม
ที่จะให้ มีอำนาจที่จะดูแลตามวัตถุประสงค์ตามที่ผมได้กล่าวถึงว่า
ครับ
เรามีวัตถุประสงค์ที่จะให้ดำเนินการ เพื่อที่จะขยาย โอกาสขยายความแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ
ครับ
ในเรื่องทางการศึกษาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
งั้นผมขอ
แต่ว่าในมาตรานี้ก็
อืม
ผมก็ขึ้นไปพูดด้วยคนหนึ่งนะครับ
อ่าอ่า
นี้บางฝ่ายก็พูดซ้ำไปทางด้านหลักการ
อืม
ในเรื่องของการที่ เรียกว่าไปพูดถึงความเดือดร้อนของผู้กู้นะฮะ ห่วงผู้กู้ก็หรือพูดเรื่องตรงไปตรงมาก็เหมือนกับพูดหาเสียงอ่ะ
ครับ
ทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะครับก็เป็นสิทธิ์นะฮะของเพื่อนที่ของเพื่อนสมาชิกที่มาตราใดมีการแก้ไขก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ครับ
นี่ ครับ อืม ครับครับ ทีนี้นิดหนึ่งซักเพื่อความเข้าใจแบบสั้นๆนะคุณชินวร คือกฎหมายนี้นี่ถ้าถามว่าเรื่อง การพักชำระหนี้นี่กฎหมายนี้เขียนว่าอย่างไรสั้น
สั้นๆก็คือว่าการชำระหนี้เนี่ยพักให้2 ปีในระยะเริ่มแรกนะครับ
ๆอ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องดำเนินการ ที่จะต้องจ่ายตามระเบียบของกยศ.ที่ออกมาครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อปรับลด ดอกเบี้ยนี้ตามมาตรา 14 แล้วนะครับ
อ่า
ก็จะต้องไปปรับ คนที่เป็นหนี้อยู่เดิมก็ต้องไปปรับโครงสร้างหนี้
ครับครับ
นะครับให้เป็นไปตามดอกเบี้ยแล้วก็เงื่อนไขเวลาเนี่ยนับหนึ่งใหม่
อ่า
อืม
ผู้ค้ำประกันก็ให้ถือว่า ยกเว้นนะครับยกเว้นเงินเพิ่มของผู้กู้ยืมเงินและก็ของผู้ค้ำประกันด้วยนะครับ
ครับ
ฮะ
แล้วก็ ผู้กู้ยืมที่กู้ยืมมานะตาม กฎหมายเดิมปี 2560 นะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะ ให้ เมื่อปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะครับแล้วก็ ให้หนี้นั้นก็ มีอันเริ่มต้นคือหนี้เก่านี่มีอันรับไปก็มาเริ่มต้นเท่ากับ
อืม
ก็เท่ากับว่าเป็นหนี้ใหม่อันนี้ก็เท่ากับเปิดโอกาสให้กับลูกหนี้นะซึ่งลูกหนี้เองก็แบ่งเป็น
ครับ
สามประเภทใหญ่ๆนะครับ
อืม
คือที่กยศชี้แจงคือประเภทที่เรียนจบแล้วก็มีรายได้แต่ไม่ส่งจ่ายก็อาจจะคิดว่าอาจจะมีการพักหนี้หรืออาจจะมีการล้างหนี้นะเพราะว่า
ครับครับ อืม
มีบางคนก็ไปพูดว่าจะต่อสู้เรื่องการล้างหนี้ให้อะไรทำนองอย่างนั้นนะครับ
ฮะฮะฮะ
แล้วก็ประการที่สองก็คือว่าเป็นพวกที่ เรียกว่า มันจะประสบปัญหาคือไม่มีงานทำหรือมีประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
และประการสุดท้ายก็เป็นพวกที่อยู่ในชั้นศาลครับ อยู่ในศาลฟ้องร้องคดีกันอยู่อันนี้ก็
อืม
ทั้งสามกลุ่มนี้ก็จะมีมาตรการเข้าไปดำเนินการเพื่อที่จะให้
ครับ
กองทุนนี้ครับเป็นกองทุนที่ ช่วยแก้ไขปัญหา ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและก็สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กในชนบทต่อไป
มีท่าน ผู้ฟังถามว่าผู้กู้รายใหม่ ใหม่ซิงๆเลยต่อไปนี้ต้องมีผู้ค้ำประกันไหม
ใหม่นี่มีข้อดีอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ1ต้องไม่มีผู้ค้ำประกันนะครับ
อ่า
2ก็คือเงินหมุนเวียนในขณะนี้นี่เรามีมากพอนะประมาณสัก 40,000 ล้านนะครับก็สามารถที่จะรองรับ
อ่า
นักเรียนทุกคนที่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เป็นเด็กขาดแคลนเด็กนักเรียนเรียนดีหรือว่าวิชาชีพที่ขาดแคลนนะครับ
อ่า
ก็สามารถกู้ได้โดยไม่มีโควต้านะครับ
ครับ
คือกฎหมายเดิมหรือว่า ยอดวงเงินเดิมเนี่ยนะครับที่ยังไม่มีการเร่งรัดการส่งคืนเนี่ยนะครับก็ไม่มีเงินมากพอเพราะมันต้องมีโควต้าใช่ไหมครับเช่นในมหาลัยหนึ่งเสนอมา 100% อย่างนี้อาจจะได้สัก 70%
อืม
แต่ตอนนี้ถ้าเข้าหลักเกณฑ์เนี่ยก็ได้หมดนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า สามารถที่จะเปลี่ยนหนี้เป็นทุนได้นะครับ ก็คือว่าถ้าเด็กนักเรียนมาเรียนสาขาวิชาที่ขาดแคลน
อืม
ตามที่ทางรัฐบาลมีความต้องการหรือว่ามาเรียนแล้วเรียนดีมีผลการเรียนได้เกียรตินิยมอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็สามารถกรรมการสามารถเปลี่ยนหนี้เป็นทุนได้ครับ จาก6 ล้านกว่าคนเนี่ยก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะได้เข้าหลักเกณฑ์ดังกล่าวนี้เป็นการจูงใจนะครับเป็นการจูงใจให้กับผู้กู้
อืม เอาเอา เอาเป็นว่ามีเหมือนกันที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแล้วในอนาคตหมายถึงรุ่นใหม่รุ่นใหม่ๆนะใหม่ซิงๆนี่
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
อืม
ไม่มีผู้กำเมื่อกี้เพิ่งผ่านไปเลยครับเพิ่งผ่าน
ไม่มีความประกัน
อ๋อเหรอ
ก็คือใช้คำพูดว่า
อืม
ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันทุกกรณีครับ
ครับ
อ๋อทุกกรณี
ผมต่อจากของพี่สำราญนิดหนึ่งอาจารย์ชินวรว่าของพี่สำราญนี่คือคนใหม่ก็ถ้ากฎหมายนี้ผ่านก็จะไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแล้ว ทีนี้คนเก่าซึ่งอาจารย์บอกว่าถ้ากฎหมายผ่านก็ต้องมาปรับ มาทำสัญญาใหม่เนี่ยนะฮะ
อ่า
เพราะว่ามันจะต้องดอกเบี้ยใหม่อะไรใหม่เงื่อนไขใหม่เนี่ยนะฮะ ผู้ค้ำประกันก็ต้องยกเลิกไปเลยหรือเปล่าหมายถึงว่าในสัญญาใหม่ก็ไม่มีผู้ค้ำประกันแล้วอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ครับอันนี้ก็อยู่ในมาตรา
อ๋อ
24 นะครับซึ่งก็เป็นบทเฉพาะกาลว่า
อืม
เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทานะครับ แล้วก็ เพื่อช่วยเหลือ ลดภาระของผู้กู้ยืมเงินหรือผู้ค้ำประกันนะครับ
อือฮึ
ก็ให้สามารถชำระคืนเงินกองทุน
อืม
ได้โดยนำมาตรา 14 มาตรา 14 คือ
อือฮึ
ที่ผมบอกว่าลดดอกเบี้ยลงมานะฮะเหลือเนี่ยถ้ามาตรา
ครับ
44 นี่วรรค 2นี่ผ่านก็เหลือ
อ่าฮะ
0.25 แล้วก็เบี้ยปรับก็ไม่มีนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะปรับ ในการที่จะ เมื่อเข้าสู่ระบบการปรับโครงสร้างนี้แล้วเนี่ยผู้ค้ำประกันก็ถือว่าหมดไปด้วยครับ
หมดไปเลยอ๋อหมดไปด้วย
เอาหมดไปด้วยอ๋อ
ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันด้วยครับ
หมดไปด้วย อ๋อ
อ๋อนี่ปลดล็อกคนค้ำประกันด้วยนะนี่
สรุปว่ารายเก่ารายใหม่ถ้ากฎหมายนี้ผ่านเนี่ยผู้ค้ำประกันเนี่ยก็จะหลุดออกไปเลยหมด
ครับ
อืม
ทั้งระบบเลยนะฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ครับผมเองเนี่ยอภิปรายสภาเมื่อกี้ว่าเนื่องจากผมได้เคยทำกฎหมายฉบับนี้เมื่อปี
ครับอืม
42 นะครับ
อืม
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็ได้มีการ ปรับปรุงปี 60 ปี 60 ก็โดยสนช.ก็เร่งรัดเรื่องนี้โดยมีการฟ้องร้องกัน
อืม
อย่างมากมายจนมีข่าวว่าถูกยึดทรัพย์สู่อะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า
พอมาถึงจุดนี้ก็เห็นว่ามันถึงเวลานะที่กองทุนเราก็มีมากพอในระดับหนึ่งก็ควรที่จะได้มีการปรับโครงสร้างหนี้และก็ปลดภาระของผู้ค้ำประกันเนี่ยพร้อมไปด้วยครับ
อืม
ดูสาวเสียงแล้วเนี่ยเรื่องอัตราดอกเบี้ยบางพรรคบอกว่าต้องไม่มีศูนย์เลยเนี่ยนะ
อืม ครับ
กับบางพรรคบอกว่าต้อง 0.25 บางพรรคบอกว่า1เนี่ยนะ เอียงไปทางไหนคุณชินวรตอนนี้เนี่ย
<laughs> ที่ฟังคำอภิปรายก็อภิปรายให้เป็นศูนย์นะครับ
ศูนย์แล้ว
<laughs> เพราะว่าต่างคนก็ขึ้นมาอภิปรายต้องการจะ
ครับ
เหรอ
ยกเลิกหนี้ก็มีที่ชัดเจนอยู่ก็คือพรรคประชาธิปัตย์เราก็เห็นว่าควรที่จะมีดอกเบี้ยในระดับต่ำสุดนะครับคือ
ครับ
สอง
ไม่เกิน 1% คือเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่เกิน1% นะครับแล้ว
1% ครับ อืม
อืม
ก็ในของพรรคก้าวไกลก็ ไม่เกินร้อยละ 0.25 นะครับ
ครับ
คือ 25 สตางค์นะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่า ก็เป็นเพดานขั้นต่ำสุดนะครับ
ครับ
อ่า
ส่วนเบี้ยปรับเนี่ยก็ ของพรรคประชาธิปัตย์ก็ให้เหลือ1% นะ
อ๋อ
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ให้เป็นศูนย์นะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เนี่ยมาตรานี้เลยถกเถียงกันยาวนะครับ
ครับครับ
คิดว่าจะโหวตได้
เลยถกเถียงกันยาว
จบสักกี่ทุ่มวันนี้จบไหมจบอยู่แล้วนะ
ไม่แน่ใจนะเพราะว่ายังมีผู้ประสงค์ที่จะอภิปรายอีกหลายคนนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าไปดึกมากแล้วจะครบองค์ประชุมหรือเปล่านะครับเพราะว่า
ครับครับ
อ๋อ
ยังเหลืออีก10มาตรา
โอ้ไม่ทันแล้ว
แต่
เออ
ทั้งนั้น
ว่ามาตราที่สำคัญก็คือมาตรานี้ครับในชั้นกรรมาธิการก็
มาตรา17
ถกเถียงในมาตรา17แก้ไขมาตรา44ครับ
ครับ
อืม
อาจารย์ถ้าเกิดว่ากฎหมายมันผ่านแล้วก็ตามที่อาจารย์ว่าซึ่งเรื่องอย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่องผู้ค้ำประกัน หรือเรื่องดอกเบี้ยใหม่หรือเรื่องไม่ยกเว้นค่าปรับสมมติผ่านไปอย่างเงี้ย แล้วบรรดากรณีที่กำลังอยู่ในศาลกำลังฟ้องร้องกันอยู่เนี่ย มันจะมีผลไปปลดล็อกไปช่วยเขาตรงนู้นได้ด้วยใช่ไหมฮะกฎหมายมันจะย้อนหลังไปได้ด้วยใช่ไหมกรณีคดียังไม่สิ้นสุดนะ
ครับก็มีผลไปด้วยครับ เพราะว่าเอา
อืม
เป็นหนี้ที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลก็ดีนะครับ
อือฮึ
หรือว่าเป็นหนี้ที่ กำลังจะอยู่ในระหว่างการชำระหนี้ก็ดีเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำมา
ครับ
ปรับโครงสร้างหนี้ตามกฎหมายฉบับนี้ได้เลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้อันนี้ต้องให้กำลังใจกันเลยอาจารย์อย่างเงี้ย
คือดังนั้นนี่ฟังตามนี้นี่คือที่มีการปล่อยข่าวลือว่าต่อไปนี้นี่นะ ล้างหนี้กันแล้วหมดเนี่ยโทษกันหมดแล้วเริ่มต้นกันใหม่ทุกอย่างไม่ใช่ ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับเพราะว่า
ใช่
ก็มีข้อเสนอของบางพรรคเหมือนกันนะครับที่จะให้ล้างหนี้ไปเลยแล้วก็
อืม
ไปเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่ฟังดูแล้วก็ยังยึดในหลักการว่าถ้าหากว่าคนที่เป็นหนี้ก็ต้องชำระหนี้นะครับ
ก็ต้องใช้หนี้ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เมื่อมีการผมเองเนี่ยไปเป็นประธานกรรมาธิการในการแก้ไขปัญหาหนี้สินเนี่ย
ครับ
อืม
ไปถามนักเรียนนักศึกษาที่กู้ยืมเนี่ยเขาบอกเขาก็ยินดีที่จะจ่ายหนี้สินนะครับแต่ว่า
อือฮึ
รัฐบาลหรือว่าเงินกองทุนเนี่ยควรจะเปลี่ยนระบบ จากการเก็บเป็นรายปีเดิมเนี่ยอาจจะส่งเป็นรายเดือนก็ได้
อืม
อืม
หรือส่งเป็น รายไตรมาสก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะ สามารถนำมาเฉลี่ยในระยะเวลาที่ยาวขึ้นก็ได้ครับ
ครับ
อันนี้ก็
ครับ
เป็นส่วนที่กยศ.จะต้องไปออกระเบียบนะครับในการที่จะ ปรับปรุงโครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับให้เป็นไปตามกฎหมายฉบับนี้ต่อไปครับ
ได้ยินอภิปรายแว่วๆเนี่ยจับประเด็นไม่ได้ คล้ายๆมีข้อเสนอให้กยศทำธุรกรรมได้เหรอหารายได้ให้กับองค์กรเนี่ยจริงหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อนั่นเป็นการแก้ไข กฎหมายนะครับของ
อ๋อ
กยศ.เพื่อให้กยศ.เนี่ย มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
ก็ไปแก้ไข อำนาจของกกต.ที่มีอยู่เดิมนะครับในเรื่องการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยนะครับให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามที่ผมกล่าวเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ก็ยังให้สามารถที่จะไปจัดซื้อจัดหาถือกรรมสิทธิ์ครอบครองหรือจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ
อืม
ซึ่งต่อไปก็จะเป็นการกู้หรือการ ให้ข้อมูลต่างๆก็จะเป็นระบบออนไลน์อะไรเงี้ยครับก็มันก็ต้องไปทำเป็นธุรกรรมใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับครับอืม
หรือการจัดหาผลประโยชน์จากเงินและทรัพย์สินที่อยู่ในช่วงระหว่างที่หมุนเวียนนะครับคือดูยอดเงินแล้วมันดูเหมือนใหญ่ว่าเป็น
อ๋อ
6-7 แสนล้านนะครับ
ใช่
แต่จริงๆมันเป็นเงินที่อยู่ในตัวหมุนเวียนนะครับ
อืม
หมุนเวียนอยู่ครับได้มาก็ต้องให้กู้ยืมไปในแต่ละปีครับ แต่ว่าก็แน่นอนที่สุดมันก็จะมีรายได้ตามรายงานของกยศเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรายได้หลักอะไรนะครับไม่เพราะว่าเป็นเรื่องไม่ใช่ไปแสวงหากำไรก็ประมาณทั้งหมดที่มีรายได้อยู่ก็จากดอกเบี้ยก็ประมาณ500กว่าล้านอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับครับอืม
ก็เอามาเป็นการบริหารจัดการ
ครับ
กองทุนนะครับ แล้วก็สามารถไปกระทำการอื่นใด บรรดาที่เกี่ยวเนื่องการจัดการให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของกองทุนนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ แก้ไขเพิ่มเติมคือเดิมนี่กองทุนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เลยในการปรับปรุงสร้างหนี้ก็ดีต้องฟ้องอย่างเดียวหรือในการที่จะเปลี่ยนหนี้เป็นทุนก็ดีก็
อืม อ๋อ
อือฮึ
ถึงจะเจอลูกหนี้ที่ดียังไงก็ไม่สามารถที่จะ
อือฮึ
ใช่ใช่
ไป ให้รางวัลนะฮะเหมือนกับธนาคารหรือว่า
ครับ
เหมือนกับในส่วนอื่นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องให้อำนาจคณะกรรมการนะครับ
อืม
ครับครับ
ในการที่จะสามารถดำเนินการได้ คือคณะกรรมการเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่กว้างมากนะครับก็กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ควบคุมดูแลติดตามประเมินผล เสนอแนะต่อรัฐมนตรีรวมทั้งพิจารณาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีของกองทุนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เราเพิ่มใหม่คือการกำหนดลักษณะของนักเรียนนักศึกษา ที่เข้าเกณฑ์ว่า เป็นนักเรียนที่เรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศ หรือเข้าลักษณะอื่นตามที่มีความจำเป็นเนี่ย
ครับครับ
ครับ
ต่อไปนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะขาดแคลนอย่างเดียวแต่ว่า
อ่าฮะ
ถ้า คือไม่ได้มองในแง่ของ ความขาดแคลนหรือที่ตัวนักเรียนโดยตรงแต่ว่าอาจจะมองกลับมาที่ตัวผู้ปกครอง
ครับ
คือเขาอาจจะเป็นข้าราชการจริงชั้นผู้น้อยแต่มีลูก4
อือฮึ
คนอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ภาระก็มากก็ควรจะมีสิทธิ์นะครับเมื่อก่อนกลุ่ม
ครับ
อ๋อ
เหล่านี้เนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เลยครับ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนนี่คือพอไปกำหนดรายได้แล้วเนี่ยบางคนรายได้เท่านี้แต่ลูกคนเดียวบางคนรายได้เท่ากันแต่ลูกหลายคนอะไรอย่างเงี้ยความจำเป็นมันต่างกันนะอาจารย์มันจะคลี่คลายมากขึ้นถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับก็ให้อำนาจกรรมการครับครับ
อ๋ออันนี้น่าสนใจแล้วก็ไม่มีโควต้าไม่มีโควต้าก็คือว่าถ้าใครเข้าเกณฑ์ก็ได้หมด
ครับอันนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์ที่ผมคิด
ครับ
อืม
ว่าผมคนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าหลังจากศึกษา ปัญหาในการแก้ไขปัญหาหนี้สินในช่วงเกิดวิกฤตโควิดแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับกฎหมายต่างประเทศนะครับที่เดี๋ยวนี้เนี่ย วิสัยทัศน์ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ คือเดิมถือว่าคนเนี่ยเป็นทรัพยากร นะครับเป็นทรัพยากรของรัฐเป็นทรัพยากรอันมีค่าที่จะต้องพัฒนา แต่ว่าในช่วงหลังนี้ก็ยูเนสโกกำหนดบอกว่า คนเนี่ยเป็นทุนนะเป็นทุนมนุษย์นะเพราะรัฐบาลก็จะต้องลงทุนเกี่ยวกับคน
ครับ อือฮึ
แต่ว่ามันก็ลงทุนได้หลายทาง
อือฮึ
ทางที่โดยตรงก็คือเช่นโครงการเรียนฟรี15 ปีอันนี้ก็เริ่มโดยพรรคประชาธิปัตย์และผมเป็นรัฐมนตรีตอนนั้นก็ไปทำจนมาถึงทุกวันนี้
ครับ
นะครับหรือโรงเรียนวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กเก่งเนี่ยก็เรียนฟรีเหมือนกันนะครับ
ครับ
และอีกทางหนึ่งก็คือในเรื่อง ตามรัฐธรรมนูญปี 60 ก็คือเรื่อง กองทุนเสมอภาค อันนี้ก็ไปให้ฟรีกับเด็กนักเรียนชายขอบหรือเด็กที่มีปัญหา
ครับ
และทางเดิมที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยท่านชวนก็คือเงินกองทุนเพื่อให้กู้ยืม นี่วันนี้เวลาอภิปรายนี่ก็เลยไปสับสนกันบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้ฟรีเมื่อเป็นทุนมนุษย์แล้วรัฐบาลต้องลงทุน
ครับ อืมอืม
แต่ว่าถ้าให้ฟรีทั้งหมดมันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
มันก็ไม่ตรงกับ หลักที่เรียกว่า education for all ก็คือว่าทุกคนเนี่ยต้องรับภาระในเรื่องการศึกษาด้วยแม้แต่ตัวนักเรียนเองผู้ปกครองชุมชนผู้ประกอบการนะครับก็ต้องมามีส่วนช่วยด้วย นะครับอันนี้ก็เรียกว่าจะทำให้
ครับครับ
ทุกคนเนี่ยได้ลดความเหลื่อมล้ำได้นะครับ
ครับโอเคครับวันนี้
และที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเข้าใจว่า
อ่า เชิญเชิญนะ
พี่น้องประชาชนผู้เสียภาษีเนี่ยนะครับเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันเพราะประเทศไทยเนี่ยเราผู้เสียภาษีเนี่ย ไม่น่าจะเกิน5 ล้านคนมั้งครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้เสียภาษีเขาก็หวังว่า เงินกองทุนก้อนนี้ก็จะต้องมาพัฒนา บุคคลที่เขาจะได้ใช้ใน
ครับ
วงการประกอบการธุรกิจที่ทันสมัยที่ขาดแคลนต่อไปด้วย และที่สำคัญก็คือว่าสำหรับ
ครับ
นักเรียนนักศึกษาที่กู้ยืมเมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งเจอ ที่สนามบินนะครับขึ้นมามี น้องเขารู้ว่าผมทำเรื่องเงินกองทุนกู้ยืมเขาเข้ามาสวัสดีถามไปถามมาเดี๋ยวนี้เขาบอกเขาได้เงินกองทุนกู้ยืมได้เรียน
อืม
ตอนนี้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขายินดีมากที่จะให้กองทุนเนี่ย
อ๋อ
ส่งโอกาสให้กับรุ่นน้องต่อไปเพราะยินดีที่จะ เสียดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพของกองทุนต่อไปครับ
ครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากคุณชินวรครับโอกาสหน้ารบกวนใหม่
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ชินวรบุญเกียรตินะครับรองประธานวิปรัฐบาลสส ที่เป็นสสเขตมากสมัยที่สุดในสภาตอนนี้ฮะ
เหรอ
นับเฉพาะสสเขตนะ
เหรอ
ถ้านับทั้งหมดทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์นี่ต้องท่านชวน
ท่านชวนเพราะว่าคุณชินวรไม่เคยลง
ปาร์ตี้ลิสต์เลย
ปฏิริษีเลย
ถ้านับทั้งเขตเนี่ยท่านชินวรนี่มากสมัยที่สุดนะ
ลงเขตอยู่แถวฉวางนครศรีนั่นแหละนะ